มาแล้วครับ
ขอบคุณ
เดี๋ยว
เราก็ที่
นะ <laughs> วันนี้ก็พวกเรามานะครับ ก็ในฐานะท่านรองเคยทำงานร่วมกับเรามา แล้วก็ดูแลเรามา ในเรื่องงานโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดนะครับ ก็พวกเราก็มีความยินดีในวาระปีใหม่เนี่ย เราก็พร้อมหน้าพร้อมตากันมา สวัสดีปีใหม่ท่านรอง แล้วก็มีโอกาสก็จะขอพรท่านรอง แต่ในก่อนที่พวกเราทุกคนนะครับ จะขอพรจากท่านรอง เราก็ขออนุญาตอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านรองเคารพนับถือ ทั้งอีกทั้งบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จงช่วยดลบันดาลให้ท่านรองมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข ครอบครัวมีความสุข แล้วก็ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้ สิ่งนั้นจงประสบความสำเร็จทุกประการ ตลอดปีและก็ตลอดไปครับ
ครับก็ อันแรกก็ดีใจเพราะว่า หลังปีใหม่กลับมากันอย่างปลอดภัย แล้วถือว่าได้ไป ท่องเที่ยวได้ไป พบปะญาติพี่น้อง ก็กลับมาต่อสู้งานกันในปีนี้ ปีที่ผ่านมาก็ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับเพราะว่า ภารกิจหลักของกรมก็คืองานของสบเป็นหลักเป็นต้น แล้วยังคงต้องเป็นภารกิจหลักต่อไป แล้วก็เชื่อว่า เมื่อเปลี่ยน ผู้บริหารไปอย่างไรก็ตามเนี่ยคนที่ขับเคลื่อนก็คือ เจ้าที่ ในฟันเฟืองเร่งทุกคน แล้วคุณภาพของสบก็ตอบสนองแล้วก็สะท้อนผลงานของเราดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้ก็หวังว่าจะเป็นปีที่ สบทำผลงานได้ดีอย่างปีที่ผ่านมา แล้วก็มีความรักความสามัคคีเกิดขึ้น อย่างเช่นปีที่ผ่านๆมานะครับ ในโอกาสเดียวกันก็ ขอบคุณที่ยังส่งความปรารถนาดีนึกถึงกัน แล้วก็ ผมผู้น้อยกว่าเนี่ยก็ขออาศัย บารมีที่ทุกท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านได้เคารพกราบไหว้บูชา ได้ปกปักรักษา เพื่อพี่น้องของสำนักพัฒนาและทางน้ำทั้งที่มาแล้วก็ไม่ได้มาในวันนี้ และส่วนกลายส่วนภูมิภาคทุกท่าน ได้มีความสุขความเจริญ ปีนี้ คิดดีทำดีสิ่งที่ทำดี ก็จะเป็นเกราะคุ้มครอง ป้องกันแล้วก็สนับสนุนให้งานของสวสำเร็จ ให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ มีกำลังกายกำลังใจเข้มแข็ง ก็เดินทางปลอดภัย คิดสิ่งใดใดที่ชอบก็สำเร็จทุกประการตลอดไปขอบคุณ